ขอโชคขอลาภนำหลวงพ่อเปิดทรัพย์นี่ล่ะครับ ให้โชคให้ลาภเอฟซีได้อลูกเด้อ อธิษฐานในใจลูก อธิษฐาน เออ แฮง แฮง เทื่อหนึ่ง โอ้ คนบ่กินข้าว สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม พ้อกับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์ Channel นะครับผมท่านผู้ชมครับ ครับผม วันนี้นะครับผม ผมอยู่ที่วัดบ้านกกข่าวนารามนะครับผมท่านผู้ชมครับ ที่บ่าวศักดิ์เคยได้มาเฮ็ดคลิปที่แรกนะครับผมท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะครับผมท่านผู้ชมครับ บ่าวศักดิ์มาครั้งแรกนะครับผม ที่วัดกกข่านะครับผม หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชม อยู่ด้านนู้นนะครับผม ท่านผู้ชมอาจจะจำได้ที่บ่าวศักดิ์ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มาจุดธูปขอโชคขอลาภนะครับผม ก็ได้เป็นตัวเลขตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ 946 นะครับผม ก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะครับผมท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดนี้นะครับผม เราจะมาขอต่อนะครับ เข้าแล้วขอต่อด่วนเลยนะครับผม ที่วัดบ้านกกข่านะครับผมท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิพาท่านผู้ชมไปจุดธูปขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจน์ Channel นะครับผมท่านผู้ชมครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม หวยรัฐบาลไทย สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 ตุลานะครับผม 2566 นะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเฮาเข้าไปด้านในนะครับผม ไปชมบรรยากาศด้านในนะครับผม วันนี้มีพญานาคนะครับผมสององค์นะครับผม พ่อปู่ศรีสุโธและย่าศรีประทุมมา บรรยากาศสวยๆของวัดบ้านกกข่า ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปด้านในนำกันครับ ตอนนี้วัดเป็นกำลังสร้างครับผมท่านผู้ชมครับ นี่คือพระธาตุศรีรัตนะนะครับผม วันนี้มากับน้องนาเดีย
สวัสดีจ้า น้องนาเดียจ้า
วิสุภาพรครับ มาคือกันครับผม วันนี้เรามาขอต่อนะครับผม นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมให้โชคนะครับ946งวดที่แล้วนะครับผมที่บอสักเดมานะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผม สำหรับมาวันนี้ก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับ ครับผมครับท่านผู้ชมครับ นี่คือหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมแล้วก็ พ่อปู่ศรีสุโธและก็ย่าศรีประทุมมานะครับผมท่านผู้ชมครับพญานาคสององค์นะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะมาขอโชคขอลาภนะครับผมเดี๋ยวเข้าไป เอาของเซ่นไหว้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
พ้อกันอีกแล้ว
พ้อกันอีกแล้วเนาะ
ครับผมครับบอสักคักเอาโหลดเดินทางมาหอดคือเก่า
เออ แม่
มารอบบางหันผมแห้งเลยครับคุณแม่นี่
ว่า
FC เพิ่นเกิดมีโชคมีลาภนำนะครับผม
เนาะอย่า
นี่ครับผม
นี่เด็ก 46อย่า
ครับผม
หลวงพ่อเปิดทรัพย์วัดกกข่า
ครับ
เนาะเนาะเนาะ
ให้เต็มเลยเนาะแม่เนาะ
ยังว่า
มาเมื่อนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้เดินทางมาขอต่อเลย
64อย่า
ครับผม ไปไล่หม่องนะครับผมเมื่อมองได้เขาพวกก็จะตามให้ FC
แม่นทำให้
ครับผมครับให้เพื่อนมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ
เออแม่นแม่น
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจัดชุดเซ่นไหว้ให้ผมนะครับ
เห็นว่าลูกทราบเปิดทรัพย์บอกมื้อนี้
ครับผมเปิดทรัพย์ครับผมมื้อนี้
เอาบูชาหลวงพ่อเปิดทรัพย์เนาะ
หลวงพ่อเปิดทรัพย์เพื่อจะขอโชคลาภไปฝาก FC นะครับผม
แม่นโอ้ย เจ้าว่า เสียดายเนาะบ่ได้ซื้อเอาเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวในตู้เลยล่ะ
ให้ FC เพิ่นได้ก็โอเคก็ดีใจนำเพิ่น
ให้ FC เพิ่นได้
แม่นโอ FC เขาได้
แม่นครับ ครับผม
เอาบูชาในตู้เลย แม่น99
ครับผมครับท่านผู้ชมครับผมสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ทำบุญนะครับผมกราบไหว้ขอพรนะครับผมท่านผู้ชมเดินทางมาได้นะครับผมที่วัดบ้านกกข่าตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์มาพ้อกับสมพอคุณแม่โลดนะครับผมเป็น บริการดอกไม้ร่วมทำบุญ
มาขอคุณแม่คนเก่า บูชาดอกไม้
กระเบื้องด้วยนะครับผมเพื่อสิสร้าง
อันนี้ลูกอ่ะ
วิหารล้านนานะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับผมครับท่านผู้ชมก็มี
บูชาเปิดทรัพย์ค่ะ
เขาพี่น้องเดินทางมาในหลายหม่องหลายบ่อนเนาะครับเนาะเพื่อสิมาเดินทางมา ขอโชคขอลาภขอพรนะครับ เอาวันนี้เราจะให้วิสุภาพรครับทำพิธีด้านในเนาะ ไปด้านในก่อน ไปโรงเรียนย่างก็ลูก
ไปเอาถูกกันมาเล่นมา ไหว้มาขอเพิ่นก่อน แล้วเดี๋ยว
ครับท่านผู้ชมครับ ดูความสวยงามนะครับผมโอ้พญานาคองค์ใหญ่นะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับน้องเดีย
เออ
ให้ลูกข้างหน้านี่ลูก ยิ้มสวยมานี่ยืนตรงในโฮมก่อนเดี๋ยวรอแม่ก่อน วันนี้น้องเดียจะมาขอโชคขอลาภเหรอคะ มาฝาก FC นะลูกเนาะ
น้องนาเดียอยากจะตี และข้างแมงแมง
ทีละข้างแมงๆเดี๋ยวเขามาตีนะลูกเนาะเดี๋ยวไปจุดธูปบอกเก่าเพิ่นก่อนเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ว่าพูดทางในคุณบอก
ครับ
ไอ้มีไฟแจกบอก
พ่อแม่เฮ็ดหยัง
แม่อธิษฐาน ขอโชคขอลาภ
มาเด้อลูกสาวมาโลดมาเด้อ มาเด้อลูกมา
ใส่เข้าไปเลยก็ได้ครับเพิ่นว่ามันฮ้อนตีนครับ
จะมือหลงแต่สอดเกิดมาได้ลูกมา
ครับผู้ชมครับ
มาเขามา
ก็มี
แมงป่อง
พ่อแม่พี่น้องนะครับผมเดินทางมาแต่หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับมาขอโชคขอลาภขอพรนะครับผมไป เข้าไปด้านในตะเฮานะครับผมเพิ่นอนุญาตให้ใส่รองเท้าเข้าไปได้ครับเพราะว่า พื้นมันร้อนเพิ่นว่านะครับ ใส่เข้าไปเลยเพิ่นว่ามันร้อน ครับอ่ะ
พญานาค
พญานาคองค์ใหญ่บ่ลูก
ใหญ่
ใหญ่เนาะสวยบ่
เจี๊ยบเป็นคนเฮ็ด
ลุงเจี๊ยบเป็นคนเฮ็ดเนาะ
แม่นจ้า
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะครับผม16 กันยานะครับผมให้บ่าวศักดิ์ไปเต็มๆเลย946นะครับ งวดนี้เราจะมาขอต่อนะครับผม ขอต่องวดวันที่1 ตุลาคม 2566 นะครับผมท่านผู้ชมครับ มื่อนี้น้องนาเดียครับ พี่สุภาพรนะครับผมเป็นคน ทำพิธี บอกกล่าวเพิ่นเนาะครับเนาะ
ไปยกมือไหว้ นางลงงามๆวางลงก่อน ขอพร เรียนหนังสือเก่งๆไปโรงเรียนเสมอ ไปไหว้แล้วก็ไปเหยียบลงในนั้นด้วยลูกเด้อ
ครับท่านผู้ชมโอ้นะครับบรรยากาศ สุดยอดเลยครับผมสวยงามมากนะครับผม อ่ะน้องนาเดียถวายดอกไม้หน่อยแม่นบ่
จ้ะถวายละ
อ่ะจุดธูปบอกเพิ่นเดี๋ยวลูกไปนั่งลงเร็ว นั่งลงขอโชคขอลาภด้วยลูกเด้อ
พรเปียก
ขอพร คาถาเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกาเลนะพุทธอิหันอิรัญญะ อาวัตตังอภิปูชยามิ อิมัสสานุภาเวนะอายุงวันนังสุขัง โภโคพลังโหตุ สัพพทาสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิลาโภสิทธิยาโสสิทธิโภโคสิทธิเตโชสิทธิยะโยชะโยภวันตุเมสัพพทาพุทธ หิรัญยะอาวตังสทาปาเลตุนะโมพุทธายะ สาธุมณีหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมมณีลูกหลานช่องบ่าวศักดิ์คักอรรถ Channel นะครับผมแล้วก็วีสุภาพร น้องนาเดียนะครับผมมณีมาขอโชคขอลาภ นำหลวงพ่อเปิดทรัพย์เนาะครับเนาะเพื่อเป็นโชคลาภเปิดทางเปิดปองเปิดปองเปิดทางเปิดทรัพย์เปิดหยังเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ มื้อนี้นะครับผมเนาะลูกหลานเดินทางมาเพื่อ เป็นแนวทางให้กับ FC เพื่อนได้มีโชคมีลาภงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566ในเด้อสาธุ
ให้หลวงพ่อเปิดทรัพย์ให้เด้อเปิดโชค
เปิดโชคเปิดลาภเอา 3ตัวเต็มๆคือเก่าเด้อ
ให้ลูกให้หลานให้ออกมานำธูปนี่เด้อปู่สาธุ
ครับ สาธุ
ตั้ง เปิด ตัวนั้นไปจุดข้างนอก
ไปจุดข้างนอกด้านนอกเนาะ ก็จะฮ้อนแน่นะครับท่านผู้ชมครับเนาะบรรยากาศตอน เที่ยงๆนะครับผม
ทำเพื่อกันอะไรลูก
วันนี้เราจะมาขอฝั่งของย่าศรีปทุมมาเนาะ รอบก่อนเขาขออยู่ที่ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ
เดี๋ยวเอาถูกแล้ว เอาได้ใส่ถูกแล้ว แม่มองในได้ใส่ถูกบ่คะ
ที่แบบว่าบูชาตามกำลัง
โอ้
ตามกำลังศรัทธา
น้องนาเดียเห็นป้าบ่ลูกใส่ป้าอยู่ใส่
<laughs>
จะได้เนาะได้ให้ดีบ่
โมเมน
จ้าว่า
อ๋อบ่แม่นป้าตัวลูก
มาเทื่อแรกเนาะหมานเลยเนาะ
ลูกน้ำตัวลูก
เนาะยังว่าเพิ่นให้เด้น่ะ
ค่ะเนาะ
ดวงดีเด้ เพิ่นให้ดวง เพิ่นให้โชคปานนั้นอยู่ยังบ่ได้จักเที่ยขอก็บอกบ่ได้เลย
ว่า ตัวนี้ใส่จักดอกคะ
มั่นคงมั่งคั่งหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชม
16 ดอกว่าปู
ดอกไม้นำแม่นบ่ค่ะ
ดอกไม้กำหนึ่ง
จุดธูปนะครับผมบอกกล่าวนะครับผมเนาะเพื่อจะขอโชคขอลาภนะครับเมื่อกี้มีหน้าเดินทางมาจากศรีสะเกษคือกันนะครับบอกว่าอยากขอโชคขอลาภนำหลวงพ่อเปิดทรัพย์นำบ่าวศักดิ์วสันต์นะครับผม บอกกล่าวเมื่อนี้ขอนำย่าศรีปทุมมานะครับผม องค์นาคนะครับผมองค์ใหญ่นะครับผมของย่าศรีปทุมมานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาย วาจา จิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิ เทวีปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตัง อหังวันทาพญานาคีนีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ตติยัมปิกายวาจะจิตตังอหังวันทานางพญานาค คินีศรีปทุมมาวิสุทธิเวที เทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตังสาธุ
สาธุเด้อยาศรีปทุมมา มื้อนี้ลูกหลานเดินทางมาจากทางอำเภอราศีสไลด์มาขอโชคขอลาภ
ช่องบ่าวศักดิ์คักอโรด
ช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโหลดมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC
ถูกแล้วขอต่อ
ค่ะ ถูกแล้วขอต่อนะคะ
งวดวังหันนะครับผมท่านผู้ชมเพิ่นก็มีโชคมีลาภนำเนาะครับเนาะหลวงพ่อเปิดทรัพย์เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ มามื้อนี้ก็ขอน้ำยาศรีปทุมมาให้เปิดปองเปิดทางให้ลูกให้หลานเด้อให้ FC ทั่วประเทศ
ให้เห็นสู่อย่าง
แม่นครับ
ค่ะ
FC ทั่วประเทศเพิ่นได้มีโชคมีลาภนำ หลวงพ่อเปิดทรัพย์เฮาอีกงวดนี้เด้อวันที่1ตุลาคม2566นี่ครับผม สิได้เป็นตัวใดก็ให้ออกมาตัวเลขนี้เด้อ ปู่เด้
ยาเด้อยาศรีปทุมมา วันมื้อนี้มาขอน้ำยาศรีปทุม
วันนี้มาขอน้ำยาศรีปทุมมาเนาะ ครับผมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมขอบอกกล่าวเรียบร้อยจุดธูปแล้วเดี๋ยวรอดูตัวเลขนะครับ ว่างวดนี้เพิ่นจะให้เป็นตัวใด นะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวก่อนสีรอ ช่วงระหว่างที่รอตัวเลขนะครับผมเดี๋ยวผมบาสักจะรีวิว นะครับผมสถานที่ท่องเที่ยว
ก่อนหอน
นะครับผมแห่งหนึ่งของอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผมท่านผู้ชมครับที่ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรีนะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็น่าจะเป็นประมาณท่านผู้ชมครับ ตรงข้างหน้านะครับผมหน้าวัดจะเป็นเหมือนกับบึง หรือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นบึงน้ำหนองใหญ่นะครับ โบราณความเชื่อไปคิดว่าจะเป็นพญานาคทางขึ้นของพญานาคขึ้นมาตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับก็คือ อยู่ด้านพุ่นก็จะเป็นมีพญานาคกำลังที่ช่างกำลังก่อสร้างอยู่ก็มีนะครับผม สวยงามนะครับผมท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้วแล้วนะครับ เขามาปุ๊บเขาก็จะมาพอนะครับผมเนาะจะมีร้านค้าบริการน้ำหวาน บริการเครื่องดื่มนะครับน้องเดียกินยังบ่ลูก สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมนี่ครับผมท่านผู้ชมผู้ใดมากะสิมี
จ้า ดวงยางดีเลย
ตัวนี้ผมมาขอเทื่อแรกเลยนะครับที่ผมมาเฮ็ดคลิปเนาะมื้อนั้น
จ้า มา บอกกับหมู่ใหญ่นี่ว่า
ครับแต่ว่าผมบ่ได้ซื้อเด้อครับเพราะผมเฮ็ดให้ FC เผยแนวทางซื่อๆเขาก็ถือกันหลายอยู่ครับผม
โอ้เพิ่นซื้อละหลายบ่
ครับผม
โอ้โอ้เพิ่นให้เจ้าไป
แม่นครับ
เนาะ
เพิ่นก็ให้เต็มๆเลยครับนี่
โอ้ให้เต็มๆเลย
946นะครับ ได้กินยังบ่เอาดิลูกสั่งมาเลยเดี๋ยวพ่อก็มา
โอ้ยเก่าสิ สาวน่ารักเนาะ
ครับผม
พ่อกับแม่เขาขนาดตาดีเนาะ
ลูกสาวนี่ก็ไปขออยู่ศาลแม่ฮันนี่ไปร้องเพลงอยู่ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นก็ได้
ตี้
คือกันได้รางวัลได้ 46คือกัน
เพิ่นฮู้ร้องเพลงติ
ครับหมอลำหน่อย
หมอลำน้อย
หลานลุงเกียบปั้นนาคนี่ละ ทีมงานปั้นนาคนี่ละ อ้าวมาแล้วนะครับผมตัวแรกเป็นเลข0นะครับรอบนี้ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าวันงวดนี้หลวงพ่อเปิดทรัพย์ ย่าศรีปทุมมาจะให้เป็นเลขตัวไหนนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ งวดก่อนเต็มๆเลยนะครับผม946นะครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมงวดประจำวันที่16นะครับ ยังนะครับผม องค์นาคย่าศรีสุโธนะครับ สวยงามนะครับผมท่านผู้ชมครับผมเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของอำเภอรัตนบุรีนะครับ งานปั้นนาคก็ถือว่าฝีมือสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับช่างปั้นนาคนะครับ เป็นพี่ชายเป็นไอฮักของบอสักนี่แหละครับผมท่านผู้ชม นะครับเผื่อมีการมีงานปั้นนาคปั้นองค์พระนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับที่ช่องบอสัก คักเอาโลดนะครับ
เอาลูกมึงปล่อยถิ่มเอาลูกกูก่อน
ขอโชคขอลาภนำหลวงพ่อเปิดทรัพย์นี่ล่ะ ให้โชคให้ลาภเอฟซีได้อลูกเด้อ อธิษฐานในใจลูก อธิษฐาน เออ แฮง แฮง เทื่อนึง โอ้ คนบ่กินข้าว
นัก นัก นัก
นี่ลูกนี่อันนี้
อ้าว น้องนาเดีย
ปาด ขวัญก็ใหญ่กว่าคนเถอะ
เอาข้างไหน
อ้าว ตามเอา เอา
เอาหาเอา เอาตีให้ได้
หามาเด้อ ทางเดียตีได้ เดียจะมีโชค หนึ่ง โอ้ เกิดเป็นพระลูก อุ้ย 04 แล้วครับท่านผู้ชม นะครับผม รออีกหนึ่งตัวนะครับ 04 แล้วนะครับผม รออีกหนึ่งตัวนะครับ งวดนี้นะครับผม หลวงพ่อเปิดทรัพย์จะให้ตัวไหนนะครับผมท่านผู้ชม เอาปากกามาหรือยัง ครับผมครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมว่าหลวงพ่อจะให้ตัวไหนนะครับ งวดนี้ย่าศรีปทุมมานะครับผม รอสักครู่นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับผม ถูกแล้วขอต่องวดนี้นะครับผม 1 ตุลาคม 2566 นะครับผมท่านผู้ชมครับ ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวหลังจากที่เรารอเลขธูปนะครับผม จะให้วีสุภาพรเขย่าเซียมซีนะครับผม เป็นเลขท้าย 2 ตัวนะครับผม งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับผม กับย่าศรีปทุมมาหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมครับ ขอเป็น 2 ตัวนะครับ อ่ะ เลขท้าย 2 ตัว อธิษฐานแล้วก็บอกกล่าวเพิ่นเนาะ บอกกล่าวเพิ่นขอโชคขอลาภเด้อ
ขอโชคขอลาภเป็นเลขเสี่ยงเซียมซี ก็ขอให้ออกมาได้เสี่ยง ได้เซียมซีเด้อ ปู่เด้อย่าเด้อ สองตัวค่ะ
ออกแล้วนะครับ ได้ตัวไหน ได้เลข 8 นะครับท่านผู้ชมครับ 8 แล้วนะครับ อ่ะ ตัวที่สองได้ 9 นะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่ะ สรุปแล้วเลขท้าย 2 ตัวประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผม 2566 นะครับผมท่านผู้ชมครับ เซียมซีได้ 89 นะครับผมท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาลุ้นเลขธูปกันนะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปกันนะครับผมท่านผู้ชมป๊าดนะครับ งวดนี้นะครับผมย่าศรีปทุมมานะครับผมให้แล้วนะครับผม047นะครับผมหรือว่า041นะครับผมเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้ด้วยด้านล่าง041นะครับเพราะว่า7กับ1เป็นโต๊ะคล้ายๆกันนะครับผม7ทำไมไม่มีหางล่ะ7 7ขีดไหม
โอ้ยมีขีดจังสีก็เกลือได้ล่ะ
อ่ะท่านผู้ชมนะครับผม047นะครับผมชัดเจนนะครับผมครับผมท่านผู้ชมนะครับผมมาแล้วนะครับผมสรุปแล้วเป็น047นะครับผมเลข CMC เลขท้าย2ตัวได้89นะครับผมงวดนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับผมกับหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมงวดที่แล้วให้เต็มๆนะครับผมงวดนี้ขอต่อครับผมกับย่าศรีปทุมมา เดี๋ยวมาสรุปตัวเลขด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมดูใกล้ๆนะครับผมหลวงพ่อเปิดทรัพย์ย่าศรีปทุมมาวัดกกข่าเลขธูป047นะครับผม CMC 89แล้วก็เลขธูปกันไว้นะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ041นะครับผม89อาจจะเป็น86ก็ได้นะครับผมท่านผู้ชมครับก็ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ตุลาคมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับหลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวศักดิ์และก็วิสุภาพรนะครับผมน้องนาเดียจะได้ลาท่านผู้ชมแค่นี้ครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภครับผมสวัสดีครับ